อ้าวชมพู่วันนี้ฝนตกขับมอเตอร์ไซค์มาคงเปียกน่าดูเลยเนาะ
ก็เปียกนิดหน่อยค่ะ แต่ดีมีเสื้อกันฝน
ไม่มีรถยนต์ขับก็ลำบากหน่อยนะ
พี่พรไปซื้อกระเป๋ามาใหม่อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่แค่กระเป๋าใหม่นะแต่นี่ดูสิ iPhone ใหม่
หูดีจังเลยนะคะพี่พร เจ๊คะ วันนี้ขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
เบิกแล้วเหรอชมพู่เงินเดือนเหลือไหมเนี่ยไม่ใช่ติดลบหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือหรอกค่ะพี่พร แต่ค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะ
เบิกแต่เงิน เอาเท่าไหร่ละรอบเนี้ย
ขอสักสี่พันก็ได้ค่ะเจ๊ หนูต้องไปจ่ายค่าเทอมให้น้องด้วยค่ะ
ดูอย่างพี่พรเป็นตัวอย่างบ้างนะ ถ้าวางแผนการเงินดีเหมือนพี่พรอ่ะ ชีวิตก็ดีจะได้ไม่ลำบาก
ค่ะเจ๊ เจ๊กลับก่อนนะคะ
ฮะเงินหาย วันนี้เงินหายสามพัน วันนี้ใครมาเฝ้าเกคิดเงินบ้าง
ก็ฟ้องทั้งสองคนนี่แหละค่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้เอาไปนะพี่จะเอาไปทำไมชมพู่หรือเปล่าช่วงนี้มันร้อนเงินเนี่ย
ชมพู่ ขอเบิกเงินเจ๊ก็ให้เบิกตลอด ทำไมถึงทำแบบนี้
หนูร้อนเงินก็จริงแต่หนูไม่มีทางขโมยแน่ๆค่ะเจ๊
จะเชื่อได้ยังไงคนเรามันหมดหนทางอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละชีวิตฉันออกจะสุขสบายฉันจะมาขโมยเงินทำไม
เธอแน่ใจเหรอ
เธอเป็นใคร
ฉันมาซื้อของเมื่อตอนบ่ายฉันเห็นยายเนี่ยเอาเงินจากเก๊ใส่กระเป๋าตัวเอง
พูดอะไรของคุณ พี่พรเขาจะทำแบบนั้นทำไม
ถ้าเธอไม่เชื่อก็ดูนี่ ฉันถ่ายคลิปไปละ
พี่พรทำไมถึงทำแบบนี้
ขอโทษค่ะเจ๊ตอนนี้พี่ไม่มีเงินกินข้าวพี่เอาเงินไปซื้อไอโฟนหมดขอโทษค่ะเจ๊ทีหลังพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ
โอ้พี่พรคะกลูต้าคานะเหลือแค่สี่ซอง พี่พรเอามาเติมอีกหน่อยนะคะ
มันหมดแค่นั้นแหละค่ะเจ๊เหลือแค่นั้นค่ะ
ฮะ ขายดีอะไรขนาดนั้น ทั้งหมดนี่แย่เลย ขอจิกไว้แล้วกัน กินแล้วรู้สึกสวยเลย
พี่ครับกูต้ามีอีกไหมครับ
กูต้าคานะเหรอมีมีมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ๊คะกูต้าคานะหมดหรือยังคะ
จะเอาไปไหน
ลูกค้าจะเอาเพิ่มค่ะ
ไม่ได้ พี่พร อันนี้เจ๊จะเอาไว้กินเอง
แต่ลูกค้าจะซื้อนะคะเจ๊ไม่ขายเหรอ
ไม่ สั่งมาก็ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ มีติดไว้อะอุ่นใจกว่า
ขายให้ผมเถอะทีแฟนผมมันกินประจำถ้าผมไม่ได้กลับไปแฟนด่าผมแน่เลย
มันคืออะไรเนี่ยทำไมแย่งกันจัง
มันคือคูต้าคานะ
มีส่วนผสมพิเศษเทโลเอ็ก
กูต้ามีตั้งหลายยี่ห้ออันนี้หมอก็ไปกินอย่างอื่นสิ
พี่พรตัวนี้จะเป็นส่วนผสมช่วยเรื่องชะลอริ้วรอย ซึ่งไม่มีในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะจ๊ะ
ซองก็พกพาง่ายเห็นไหมเนี่ยใส่ถุงเตี้ยพกพาง่าย
กินแล้วขาวเหมือนเจ๊เหรอแล้วพี่เป็นฝ้าอย่างเงี้ยกินได้ไหม
ยิ่งควรจะต้องกินเลยค่ะ
งั้นพี่ขอซื้อซองนึงนะเจ๊
ไม่ได้ อันนี้เจ๊จะเอาไว้กินเอง เดี๋ยวถ้าเจ๊สั่งมาอีกแล้วค่อยมาซื้อกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่เลย
นิวข้อสอบฟิสิกส์เธอไม่ผ่านนะ
หรอคะ
ถ้าเธออยากผ่านก็ทำรายงานมาส่งครูพรุ่งนี้ก่อนแปดโมง
คุณครูคะ จะทำเสร็จทันไหมเนี่ย
นิวเห็นครูบอกว่าถ้าสอบฟิสิกส์ไม่ผ่านหรอ ให้เราช่วยทำรายงานนะ จะได้เสร็จทัน
เธอไม่ต้องแกล้งมาทำเป็นดีกับฉัน
นิวเธอเป็นอะไร
ในใจเธอคงอยากเยาะเย้ยฉันเต็มที
ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนเหรอ
นิว
จะแปดโมงแล้วยังทำรายงานไม่เสร็จเลยโอ๊ยจะเสร็จทันไหมเนี่ย บอกแล้ว ชมพู่
เอาไปส่งครูเมื่อคืนเราทำให้เธอจนเสร็จ
เธอทำให้เราทำไม
เราจะได้จบพร้อมกันไงนิวเราเป็นเพื่อนกันนะเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กฉันจะทิ้งเธอได้ยังไง
ชมพู่ ฉันขอโทษ สมุดงานฟิสิกส์ของเธอฉันเป็นคนเอาไปทิ้งเอง
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
เราน้อยใจที่เธอเก่งกว่าเราทุกอย่าง เรามันไม่ดีเองแหละ แทนที่จะยินดีกับเพื่อน แต่กลับอิจฉาเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกนิวเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ขอบใจนะชมพู่
นี่แหละนะวัยรุ่นแต่ก็ยังดีที่ยังเข้าใจกัน นิวลูก
แม่
นี่มิทีนแฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่เนี่ยรุ่นเดียวกันกับเธอ
ว่าไงนะแม่จะเอาผู้ชายที่รุ่นเดียวกับหนูมาเป็นพ่อเลี้ยงหนูเหรอแม่คิดได้ยังไง
แต่มิทีนเขาเป็นคนดีนะลูกอายุเป็นเพียงตัวเลข
เธอคิดจะมาเกาะแม่ฉันใช่ไหมออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอม
นิวหยุด แม่ท้องแม่ท้องได้ห้าเดือนแล้วถ้าแกไม่ยอมรับน้องในท้องก็ไม่มีพ่อเหมือนแกนั่นแหละอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
แม่
พี่พรครับถ้าลูกพี่ไม่สบายใจไปอยู่บ้านผมไหม
พี่ให้นิวอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกพี่เป็นห่วงลูกอดทนหน่อยนะมิทีน
ครับผมจะอดทนเพื่อลูกของเรา พี่พรครับผมไปทั้งนอกแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ฉันจะต้องตามไปสืบความจริงให้ได้แม่ฉันจะได้ตาสว่างสักที นั่นไงมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่ฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยววันหลังเรานัดเจอกันใหม่นะ
ที่แท้ก็มาหลอกเอาเงินแม่ฉันมาให้นางนี่
เดี๋ยวครับผมซื้อกล้วยกับหมักมอนไข่มาฝากครับเห็นแม่บอกว่า คุณชอบกินหมักมอนไข่กับกล้วยน้ำว้า
อย่ามาทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่แถวนี้ออกไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่กิน
อะไรกันนะนิว
แม่รู้ไหมว่ามันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาหลอกแม่แม่ตาสว่างสักทีเถอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะนิวทำไมทำตัวก้าวร้าวแบบนี้แม่ไม่เคยสอน
พี่พรอย่าว่าลูกเลยครับ
ไม่ต้องมาเป็นคนดีฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอกมีแต่แม่ฉันนั่นแหละที่โง่
นิว โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้อง
พี่พรพี่พร
โอ๊ยปวดท้องไปซื้อมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์ให้หน่อยซองหนึ่ง
มอยเจเลเซอร์ศรีจันทร์
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าเอาครีม เออผมจำไม่ได้
เอ้า
ครีมอะไรนะผมลืมอ่ะไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เลยว่า แฟนบอกมาซื้อผมลืม
งั้นเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ก่อนค่ะนี่เลยค่ะครีมซองของเราทั้งหมด
โอ้ตัวไหนแล้วเนี่ย จะเรียกตัวไหนดีนะเยอะจัง
จำสีซองได้ไหมคะ
ผมเคยจำได้แต่ตอนนี้ผมลืมไม่รู้ว่าเขาบอกมาซื้ออะไรไม่รู้เลย
แล้วจำได้ไหมคะว่าผิวหน้าของแฟนเป็นแบบไหน
แฟนผมเป็นหน้าจืดๆแห้งๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตัวนี้หรือเปล่าศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์
เออนี่แหละเดเซอร์เดเซอร์นี่แหละ
แล้วแฟนให้ซื้อกี่ซองคะ
ซื้อกี่ซองผมไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้ผมเอาเงินมาแค่ห้าสิบบาท
งั้นน่าน่าจะซองเดียวค่ะ เงินทอนสิบเอ็ดบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณ คุณลืมครีมค่ะ
เรียกเสร็จยังครับ
ไหนล่ะครีมที่สั่ง
ครีมอะไร
ก็ครีมที่ให้ไปซื้อไง
เอ๊ะผมลืมครีมไว้ที่ร้านเครื่องสำอางเลยผมลืมไม่ได้เอามา
กลับไปเอา ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย
อะ ผมมาซื้ออะไรล่ะผมจำไม่ได้เลยว่ะ
เอ้า เมื่อกี้คุณลืมครีมค่ะ
เออใช่ใช่ครับขอบคุณครับ อันนี้เลย เรามาทำอะไรล่ะที่นี่ที่ไหน
ไหนล่ะครีมได้แล้วเหรอ
คุณเป็นใครล่ะ เออเดี๋ยวขอดูนิดก่อน
ได้สิทางนั้นเลย นี่หล่อนลิปเมลินดาที่เธอได้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่เลยนี่แหละเขาบอกว่าเป็นลิปติ้นเนื้อนุ่มเหมือนบัตตี้ครีม
บัตเตอร์ครีมอย่าไม่ใช่บัตตี้ครีม
เด็กพวกนี้หัวเราะเสียงดังไม่มีมารยาท
ร้านนี้มีตัวทดลองเลยเหรอฉันจะลองทาดู เป็นไงหล่อนฉันสวยไหม
สวยมากเลยอย่ะเหมือนครูกายแก้วเลย
หัวเราะเสียงดังอีกแล้วแบบนี้ต้องจัดการ
เธอทาเบอร์ศูนย์สามหรอเหมาะกับเธอดีนะ
ใช่ฉันจะเอาสีนี่แหละฉันชอบ
นี่พวกหนูหัวเราะเบาๆหน่อยฉันไม่มีสมาธิเลือกแฟบ
ขอโทษค่ะคุณป้า
ฮะ มิทีน
เอ๊ะ
ว้ายตายแล้วหญิงแม่
ลูกมาทำอะไรที่นี่แล้วทำไมต้องทาปากสีชมพู
ผมพาแฟนมาซื้อเครื่องสำอางครับ
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วลูกทาปากสีชมพูทำไม
มิทีนเขาลองลิปให้หนูค่ะเขาเป็นแฟนที่ดีมากเลยนะคะทำเพื่อหนูทุกอย่างเลย
โอ๊ยงั้นก็แล้วไปอย่าเสียงดังกันนะลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับแม่ เฮ้ยเหยียบแล้วสนี
นิวคะแนนภาษาอังกฤษออกแล้วนะ ฉันได้สามสิบเต็มอันนี้ของเธอได้ยี่สิบเก้า
ดีใจด้วยนะชมพู่ที่ได้คะแนนเต็มอ่ะ
เธอก็ได้ตั้งยี่สิบเก้าห่างกันแค่คะแนนเดียวเอง
เด็กๆทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดีค่ะครูพอลล่ากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ค่ะ
คือทางโรงเรียนของเราน่ะจะคัดเลือกนักเรียนไปแข่ง Speak English ตอบคำถามภาษาอังกฤษน่ะ
ฮะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
จริงสิมีใครสนใจอยากสมัครไหม
หนูเก่งภาษาอังกฤษค่ะครูพร
นิวก็เก่งนะแต่ครูว่าเอาชมพู่ดีกว่าเพราะว่าชมพู่น่ะได้คะแนนภาษาอังกฤษเยอะที่สุดในห้อง
ได้ค่ะคุณครูหนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
เยี่ยมเลยชมพู่เดี๋ยวตอนพักกลางวันน่ะไปซ้อมกับคุณครูนะ
ได้ค่ะคุณครู นิวฉันเดินตามหาเธอตั้งนานทำไมเธอไม่รอฉัน
เธอมีอะไรเหรอ เราจะรีบกลับบ้านอ่ะ
แม่บอกว่าให้ชวนเธอไปกินชาบูที่บ้านน่ะ
ฉันไม่หิวอ่ะ ฝากขอบคุณแม่เธอด้วยนะ นางชมพู่ แกไม่มีวันแข่งภาษาอังกฤษชนะหรอก
ชมพู่เท่รู้ไหมนี่คืออะไรหนูแข่งตอบภาษาอังกฤษได้ชนะเลิศนี่เกียรติบัตรของหนู
จริงเหรอคะครู
เก่งสิเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยเก่งมากเลยคนเก่งของครูวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวครูเลี้ยง
ได้ค่ะคุณครูหนูทำได้แล้ว
เอานิวจะไปไหนไปกินเลี้ยงด้วยกันไหมลูก
ใช่นิวไปกินด้วยกันนะนะนะ
เราต้องรีบกลับบ้านอ่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแห้งซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เบยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง ผมเห็นป้ายรับสมัครคนสวนครับ
ใช่จ้ะพอดีหลังบ้านเจ๊อะรกมากเลยน่าจะมีงูอยู่ประมาณสิบตัวแล้วตอนเนี้ย
งูมีพิษไหมครับเจ๊
เจ๊ก็ไม่รู้ก็จะให้เธอไปดูนี่แหละงั้นเอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเลยละกันนะ
ขอบคุณครับเจ๊
อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ของเจนิวทุกคนพอดีเจ๊อะเห็นเขาเดินอยู่ข้างทางนะคะแล้วน้องเขาน่าสงสารมากเจ๊ก็เลยชวนน้องมาทำงานด้วยกันไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวจะอัพลงโซเชียล
โอ้ทำไมรกจังน่าจะมีงูนะมั้งนี่
ร้อนจังสวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคนเจ๊ก็ซื้อข้าวแล้วก็น้ำหวานมาให้น้องวิทีนนะคะเพราะว่าเห็นน้องอะถางหญ้าตากแดดคงจะเหนื่อยน่าดูเจ๊ยิ่งเป็นคนที่สงสารซะด้วยสิขยันแบบนี้เจ๊ว่าจะให้ค่าแรงสักพันหนึ่งทุกคนว่าน้อยไปไหมอะ
โอ้พันหนึ่งเลยเหรอ
โอเค อัพโซเชียลเจ๊นิวคนดีคนเดิม อ่ะมิทีน
ขอบคุณครับเจ๊ ผมกลับก่อนนะครับเจ๊
นี่จ้ะสองร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่พันหนึ่งเหรอครับเจ๊
บ้าเหรอนั่นฉันถ่ายอัพโซเชียลเฉยๆใครจะมาจ้างวันละพันเธอบ้าหรือเปล่า
ผมได้สองร้อยห้าสิบเองเหรอครับ
เจ๊ให้วันละสามร้อยห้าสิบก็หักค่าข้าวค่าน้ำเธอตอนเที่ยงนั่นไงที่เจ๊ซื้อให้อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ฟรีเหรอครับ
จะบ้าเหรอเธอนี่ก็คิดได้ยังไงที่จริงนะมันร้อยยี่สิบเลยนะค่าข้าวค่าน้ำอ่ะแต่ว่าเจ๊ลดให้เหลือร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับ